คลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการรีวิวเลนส์ตัว ยี่สิบห้ามิลลิเมตร Olympus เอฟ หนึ่งจุดสอง Pro ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวเลนส์ตัวนี้ที่หลายคนเรียกร้องจริงๆสำหรับ สี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง Pro โอ้โห รอกันมานานนะครับผม ซึ่งน่าเสียดาย เสียดายจริงๆ ที่ผมขายตัว Panasonic Leica สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง ทิ้งไปแล้ว โอ้ยเกาหัวแก๊กๆเลย ตอนที่มีอยู่ คนก็บอกให้เปรียบเทียบ แต่ผมก็หาตัวนี้ไม่ได้นะครับ พอขายทิ้งไป โอ้โห ลูกเพจใจดีของเรานะครับ อย่างที่บอกคลิปที่แล้ว คุณพลาดนะครับ ให้ยืมเลนส์เซตนี้ทั้งหมด ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยู่แถวบ้านผม เลยอยู่บ้านใกล้กันเคือนเคียงอ่ะ เลยให้ยืมกันนะครับ ผมขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็เลย <laughs> เปรียบเทียบตัวมันเปล่าๆแล้วกัน งั้นเปรียบเทียบกับตัวนี้เลนส์คุณภาพเหมือนกัน สำหรับเลนส์ยอดนิยม สี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด อ่า เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเปรียบเทียบเลนส์สองตัวนี้ให้เห็นชัดๆ คือรีวิวเลนส์ตัวนี้ แต่ว่าเอาเลนส์ตัวนี้มาเปรียบเทียบภาพด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่ดีมาก แล้วมันเป็นเลนส์ยอดนิยมของคนใช้ Micro Four Thirds ทั้ง Panasonic Olympus ผมว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องซื้อเลนส์ตัวนี้ ต้องเคยใช้เลนส์ตัวนี้ หรือเคยเป็นเจ้าของเคยอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพราะมันเป็นเลนส์ที่มหาคุ้มมาก ราคาของมันอยู่ตอนนี้คุณสามารถหาซื้อได้แถวๆสัก เจ็ดพัน เนี่ยหาสบายๆ มือหนึ่งนะ มือหนึ่งสบายๆเลยอะ แล้วมันคุ้มภาพที่ได้ก็ดี ผมเคยใช้สองครั้งเลยนะครับ มันมีสีเงินสีดำตรงนี้โหจริงๆ highly recommend แต่ผมจะไม่รีวิวลงลึก เพราะถือว่าแฝงรีวิวในอยู่ในรีวิวนี้เลยแล้วกันนะครับ ทีนี้มันคุ้มหรือเปล่า ที่เราจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลนส์ตัวนี้อ่ามาเป็นตัว Top of the Line ของ Olympus เลยนะครับผม ตัวนี้คือ หนึ่งใน สาม กษัตริย์ เอฟ หนึ่งจุดสอง Fix ของ Olympus จะมี สิบเจ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ทั้ง สอง ตัวนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเทียบกับ ทางยาโฟกัสเมื่อเทียบกับกล้อง full frame จะได้มุมรับภาพประมาณสัก เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นเลนส์คลาสสิก portrait ละกัน ที่ต่างว่ามันเป็นเลนส์ แปดสิบห้า มิลละกัน เพราะว่า แปดสิบห้า กับ เก้าสิบ เนี่ยมุมรับภาพต้องถือว่าใกล้มาก แทบจะไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ คือตัวนี้จะแคบกว่านิดนึงนะครับ ตัว Olympus ตั้งใจเข้าใจว่าก็พยายามทำเลี่ยงให้มันไม่ซ้ำกับของ Panasonic ของ Panasonic มันจะเป็น สี่สิบสองจุดห้า คูณแล้วเป็น แปดสิบห้า พอดี ของ Olympus ก็ทำให้มันทางโฟกัสแคบกว่านิดนึง เป็น เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะ tight กว่านิดนึง ก็จะ compress ฉากหลังได้กว่าอีกนิดนึงนะครับ คุณถ่าย portrait เต็มตัว ครึ่งตัว สบายๆ สวยงามแน่นอนนะครับผม เลนส์ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ความสว่างมากกว่าเลนส์ราคาประหยัดอย่างเจ้าตัว สี่สิบสอง ไอ้ สี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด ขึ้นมาอีก หนึ่ง stop เต็มๆ อ่า ก็เป็น เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ คุณจะยังสามารถรับแสงได้เท่ากับ เอฟ หนึ่งจุดสอง เมื่อเทียบกับกล้อง full frame เท่ากันนะครับ คุณตั้งค่าเท่ากันกับกล้อง full frame เอฟ หนึ่งจุดสอง ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย สมมุตินะครับ Speed Shutter หนึ่งทับสองร้อย คุณจะต้องได้ค่าแสงเดียวกันนะครับผมหรือใกล้เคียงกัน มันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆ แต่ต้องใกล้เคียงกันนะครับ แต่คุณจะทำ depth ได้บางที่สุดที่รูรับแสงกว้างสุดนะครับ ประมาณเลนส์ เก้าสิบมิลลิเมตร เอฟ ส องจุดสี่ เมื่อเทียบกับกล้อง full frame นะครับผม เลนส์ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาเยอะพอสมควรเห็นไหมเปรียบเทียบขนาดกัน โอ้โห พ่อกับลูกเลยนะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้ยัดชิ้นเลนส์พิเศษมาเยอะมาก ในตัวนี้นะครับมีชิ้นเลนส์ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้น แบ่งเป็น สิบ กรุ๊ป มีชิ้นเลนส์พิเศษก็ Aspherical เลนส์ อี ดี มีเลนส์ เอช อาร์ สี่ ชิ้น ช่างมันเถอะไม่ใช่นัยสำคัญหรือว่าที่เราจะต้องไปรู้อะไรนะครับผม ตัวนี้โฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ ครึ่งเมตรนะครับ ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เซนนะครับผม ถือว่าใกล้นะ ถือว่าใกล้ถ้าเทียบกับเลนส์ทางยาวโฟกัสประมาณสักต้น tele อ่อนๆ ประมาณแถวๆ แปดสิบห้า มิล เก้าสิบ มิลเนี่ย ครึ่งเมตรที่ถือว่าใกล้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเลนส์ตัวนี้ มันสามารถที่ถ่าย Product ถ่ายของชิ้นเล็กๆได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดู ผมลองไปทดสอบแล้วล่ะ ตัวนี้มีเก้า เก้า เบสเท่ากับตัว ยี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง เป๊ะๆนะครับ ขนาดตัวก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เปิดได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสอง ถึง เอฟ สิบหก นะครับผม น้ำหนักตัวเท่าไหร่ เออ ลองมาดูน้ำหนักตัวซะหน่อย ฟลิป มีตาชั่งเลยนะ กดเปิดก่อน อ่า เราต้องเอาฝาข้างหลังออกนะ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กรัมนะครับ รวมฟิลเตอร์ ไม่รวมฝาท้ายเมาส์นะครับ เพราะว่าใช้จริงเราไม่ได้ใช้ถูกไหม น้ำหนักใกล้เคียงกันเลย สอง ตัวนี้ถือว่า โอ้โห ใกล้มากๆ ใกล้มากๆ สเปคทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเกือบทุกประการ ฟิลเตอร์ก็ยังใช้เดียวอัน อันเดียวกันเลยนะครับ เป็นหน้า หกสิบสอง นะครับผม hood ยังใช้อันเดียวกันเลย เออ ก็เป็น hood ทรงถ้วยแบบนี้นะครับผม ซึ่งมีการล็อกนะ ได้ยินเสียงไหมจะเวลาจะปลดจะต้องกดล็อก เพราะฉะนั้นดีมากที่จะทำให้มันไม่หลุดหล่นหายง่ายๆ แต่ว่าวัสดุการผลิตเป็นพลาสติกโง่ๆหนึ่งอันนะครับ ก้องแก๊ง ดูไม่สมราคาเท่าไหร่นะครับผม <laughs> แต่ว่าข้อดีของมันคือเบาไง คือข้อดีของมันคือเบานะครับผม เลนส์ตัวนี้ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยหลายคนตกใจกับราคาเลยนะ เหมือนกับสถานการณ์เดียวกับเลนส์ตัวนี้เป๊ะๆนะครับผม ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆ ประมาณสักเกือบครึ่งแสน โอ้ยแพงบ้าเลือดมากๆนะครับผม แต่สถานการณ์ของมันอ่ะไม่เหมือนกับเลนส์ตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง ที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเลนส์ตัวนี้ตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง ที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ มันมีทางเลือกที่ compromise ระหว่างตัวประหยัด ระหว่าง ยี่สิบห้า หนึ่งจุดแปด กับ ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง ก็คือ Panasonic Leica อ่า ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งราคาไม่ได้แพงเลย ตอนนี้คุณสามารถหาหยิบจับได้ประมาณสักหมื่นต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งประกันล้าน หรือมือสองประกันศูนย์นะครับผม แต่ตอนที่มันออกใหม่แรกๆ ไอ้ตัวนั้น ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่ น่ะ มันประมาณหมื่นกลางๆ หาได้ประมาณหมื่นกลางๆ ซึ่งถือว่าไม่แพง ราคาเอื้อมหยิบจับได้นะครับ เพราะนั้นการขยับขึ้นมาเลนส์ตัวนี้ ซึ่งณเวลานั้นราคาสี่หมื่นปลายๆ เป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ยาก เพราะคุณได้ค่าแสงเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ ครึ่ง stop เท่านั้น แล้วตัวนั้นน่ะเล็กกว่าเบากว่านะครับ ตัวนั้นน้ำหนักประมาณสักสองขีด แล้วมันตรงนั้นก็มีแบรนด์ Leica แปะแบบค้ำคออยู่ มันจะย้ายมาตรงนี้ โอเค มันดูวัสดุดูโปรกว่า แต่ว่า มันมันแพงกว่าอีกไปเกินเท่าตัวไง เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้ไม่ได้อยู่ตกอยู่ในสภาวะเลนส์เดียวกับตัวนี้ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้มันไม่ได้มีตัวลูกก้ำกึ่งแบบ สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ หรือ สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เพราะนั้นเนี่ยคนที่จริงจังกับ System Micro Four Thirds จริงๆ อยากจะได้เลนส์สุดสักตัวหนึ่งในอนุกรมนี้ ไว้ถ่าย portrait สวยๆ หลายคนก็ก็ซื้อนะก็ซื้อเลนส์ตัวนี้ผมเห็นหลายคนที่ตอนออกมาก็ยังซื้อนะครับ ซึ่งเขาส่วนใหญ่จะเลือกกันระหว่างเลนส์ตัวนี้กับตัว สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง Panasonic Leica มากกว่า ถือว่าเป็นคู่ชนที่สูสีมากๆ ยิ่งพูดก็น่าเสียดาย ไม่มีพร้อมกัน สอง ตัวไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้เลนส์ตัวนี้ได้รับความนิยมขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะราคาของมันถูกลงเหมือนเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ คุณสามารถหา ประกันร้านนะครับ มือหนึ่งประกันร้านหรือกระทั่งมือสองประกันศูนย์ในราคาสัก สองหมื่น ต้นๆ โอ้ น่าสนใจ สองหมื่น ต้นๆ ตอนนี้ถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับ เยี่ยมเลยนะ เยี่ยมเลยนะ ราคาไม่แพงนะครับ น่าหยิบจับหาแล้วก็น่าเป็นเจ้าของนะครับ ซึ่ง หัวใจของมันจริงๆอ่ะก็คือว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะอัปเกรดจากตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ มันดีมากนะ ไอตัวนี้ผมยอมรับว่าไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ คือถ้าให้แนะนำเพื่อนกันก็จะผมก็จะแนะนำเฮ้ยมึงกัดฟันไปเอา ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่ ดีกว่า แต่ว่าตัวนี้ มันมันดีมากนะ ผมซื้อมาใช้สองครั้งต้องบอกว่ามันดีมาก ทำงานได้ work ทั้งบนกล้อง Panasonic และกล้อง Olympus นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้จากตัวนี้ ว่าเฮ้ย มัน work ไหม ที่จะอัปเกรดจากเลนส์ตัวนี้นะครับ ส่วนที่จะพูดข้ามเร็วๆ ก็คือวัสดุการผลิตอะไรมันจะเหมือนคลิปที่แล้วนะพูดไปเร็วๆแล้วกัน เลนส์เกรดโปรของ Olympus ก็เหมือนทุกอันนะครับผม วัสดุการผลิตเป็นโลหะทั้งตัวพรีเมียมสวยงามและเป็นรอยง่าย ระวังให้ดีสกิดจะเป็นเงินเงินราคาขายต่อจะตกนะ ตัวแม้กระทั่งตัววงแหวน manual focus ตัวนี้ก็ยังเป็นเหล็กนะครับ ผมเป็นโลหะนะ สามารถที่จะดึงกลับมาเป็นคลัชปรับเป็น manual focus ได้ อืม แล้วก็มีสเกลบอกชัดลึก เหมือนกับตัวนี้เป๊ะๆนะครับ ซึ่งข้อเสียก็จะพูดซ้ำอีกที คือเหมือนกันเลย บางครั้งมันไปโดน แล้วเราไม่ได้รู้ ไม่ได้ดู ไม่ได้เช็ค ถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมาเบลอทั้งชุดเลยนะครับ ถ้าเราไม่เช็คให้ดีก็คือมันจะกลายเป็นเลนส์ manual focus โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับผม เดี๋ยวผมติดกล้องให้ดูสักนิดนึงก่อนที่จะไปดูภาพตัวอย่างนะครับ ติดบน Olympus Pen F ติดกริปเทียบไมเกะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวลอกจากกริปแท้เลยนะครับ ใกล้เคียงทั้งน้ำหนักทั้งหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆนั่นแหละ โอ้ยสวยนะ สวยนะ อ่ะเดี๋ยวนี้ออกกัน สวยงาม สวยงาม ดูสิ สวยเลย โฟกัสไวโคตร บอกเลยว่าโฟกัสไวโคตร อ่า ไวเลยเงียบ เงียบสุดๆ เงียบจะไม่รู้จะเงียบยังไง เนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ แล้วโฟกัสเร็ว เร็วมาก เร็วเท่ากับตัว ยี่สิบห้า เป๊ะๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวติด hood ให้ดูซะหน่อย ติด hood ให้ดูซะหน่อย โอ้โห สวยปะ สวย ดูโปรเลยแล้วถือถ่ายทั้งวัน ถือถ่ายหลายชั่วโมงไม่มีอาการเมื่อยล้าเลยนะครับ ผมถือด้วยมือซ้าย แล้วเวลาจะถ่ายก็เอามือขวามานี่ ผมไม่ได้ใช้สายคล้องกล้องนะครับ ก็ถืออย่างเงี้ยแหละ ถือไปอย่างเงี้ย สะดวกดีนะครับผม เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงของมันเหมือนตัวนั้นเลยออกแบบมาดี เออ อยู่แค่นี้เองประมาณแถวๆเกือบเกือบท้ายเมาส์ เพราะนั้นเวลาถือจริงจะไม่เมื่อย ถ้าเลนส์ตัวไหนที่มันหนักหน้าเมาส์มากเนี่ย โอ้โห ไอ้หน้าหน้าเลนส์มากเนี่ย จะเหนื่อย จะเหนื่อย จะหนักนะครับผม สะดวก สะดวก สวยงาม ไม่ได้รู้สึกว่า คือน้ำหนักมันเยอะจริงนะ แต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้เมื่อยไง อ่ะ ชั่งน้ำหนักทั้งชุดนี้ซะหนึ่ง เป็น F ติดกริปบวกกับ สี่สิบสอง ไอ้ สี่สิบห้าจุด เอฟ หนึ่งจุดสอง ติดฮูดเข้าไปอีก โอ้โห จัดเต็ม โอ้ เท่ากับตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง คลิปที่แล้วเลย เก้าร้อยห้าสิบสาม กรัม เก้าขีดครึ่ง เก้าขีดครึ่ง ไม่เกินโล พอได้นะ พอได้นะ พอได้ โอเคไหมอ่า ประมาณนี้ เอาละ รูปลักษณ์ภายนอกทุกอย่างพูดหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลย ไปดูภาพที่ได้
ที่ผมจะเอามาให้ดูเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับผมเป็นภาพ JPEG ดิบๆจากหลังกล้องเลยนะครับ ค่าที่ผม fix จะเป็นค่า white balance ก็จะล็อกเอาไว้เลยนะครับ เป็น sunny นะครับ ในหลายๆช็อตส่วนใหญ่จะเป็น sunny นะ มันก็จะได้เห็นกันพอประมาณ แต่ค่าแสงก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้าง เพราะว่ารวบแสงตอนนี้ผมจะ test ที่ wide open โอเคไหมก็ลองดูแล้วกันนะครับ น่าจะพอเห็นภาพพอสมควร อ่ะเดี๋ยวเราไปดู head and shoulder แนวนอนกันสักนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นช็อตแบบ ค่อนข้างจะเป็น tight นิดนึง ค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะครับผม ทางซ้ายดูตรง อี ซิป นะครับ จะเป็นตัว เอฟ หนึ่งจุดสอง ทางด้านขวาจะเป็นตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ต้องบอกว่าทั้งคู่ทำได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ ตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าค่าแสงเปิดต่างกันหนึ่ง stop พอดีเลยนะ ทางด้านซ้าย speed กล้องจัดมาที่หนึ่งทับพัน ทางด้านขวาเปิดมาที่หนึ่งทับห้าร้อยนะครับ จะสังเกตว่าทาง เอฟ หนึ่งจุดสอง เนี่ย จะสว่างกว่านิดหนึ่งอ่าจะสว่างกว่าเล็กน้อยนะครับอืมก็พอจะอุปมาได้ว่าค่า T stop น่าจะสูงกว่า น่าจะสูงกว่าตัวหน้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผม แล้วสีสันดู bright ดูใสกว่า มี contrast ที่จัดกว่า skin tone โอ้โห ผมว่าคู่นี้ขาดกว่าคู่ที่แล้วนะอ่าคู่ที่แล้ว ยี่สิบห้า มิลกับ เอฟ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดแปด ในคลิปที่แล้วลองลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ไม่ขาดขนาดนี้ แต่คู่นี้ขาดเลยนะครับ ทางด้านซ้ายนะ ดูเป็นไงขาวใสอมชมพูสว่างนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะดูตุ่นตุ่นอมเหลืองๆนะ คือเลนส์ตัวนี้ถ้าอยู่ตัวเดียวเดียวๆเนี่ยไม่รู้นะ แต่พอมาเปรียบเทียบเห็นไหม คนละโทนเลยนะ เหมือนเอาภาพนี้มาสกิดใน Lightroom ทำเลยนะครับผม ส่วน bokeh ทั้งคู่เนี่ย เนื่องจากมันเป็นช็อตที่ค่อนข้างที่จะแคบ ผมว่าทำได้ดีทั้งคู่ไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูความคมกันสักเล็กน้อย ทั้งคู่คมทั้งคู่นะผมว่าคู่นี้คมเรียกว่า เบียดกันอ่าไม่เหมือนคู่ที่แล้วคู่ที่แล้วที่ wide open เนี่ยผมว่า ยี่สิบห้า หนึ่งจุดแปด อ่ะคมกว่าแบบค่อนข้างที่จะเห็น แต่ว่าคู่นี้ผมว่า มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะเนี่ยดูดูดูสีผิวดิ ยิ่ง close เข้ามาจะเห็นเลยว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจะออก channel สีแดงจะอมชมพู ผมว่าสวยกว่านะสำหรับตัวผมผมว่าทางด้านซ้ายแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบผิวแบบนี้นะครับ ทางผิวอมเหลืองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพวกฝั่งฝรั่งน่าจะชอบมากกว่านะ กล้องหรือเลนส์ที่ให้ skin tone แบบนี้นะครับผมอ่ะลองไปดูภาพต่อไปกันดีกว่านะคู่ต่อไป คราวนี้มา close ใกล้เข้าไปอีก เป็น Head and Shoulder แนวตั้งนะครับ โอ้โห skin tone ต่างกันจริงๆ เหมือนเดิมครับ ทางด้านขวาเนี่ยตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็จะออกเป็นอมเหลืองๆนะครับ ผมมีตุ่นๆเล็กน้อย contrast ก็จะแบนๆหน่อย แต่ทางด้านซ้ายเห็นไหมอืมสังเกตดูตรงนี้ก็ได้ ตรงโหนกแก้มที่โดนแสงตรงนี้จะเหมือนว่าสว่างกว่า เห็นไหมจะดู bright ๆกว่าทางด้านนี้ เห็นไหมอมชมพู อมแดงนะครับผม แล้วก็พอเข้ามาบี้เนี่ยระยะชัดลึกเนี่ย บางมาก บางมากเนี่ยตรงนี้ชัดเนาะ ตรงแถวๆผมตรงนี้เบลอแบบชัดเจนเลยนะครับ ไล่สวยงาม แต่ bokeh นี่ทำได้ดีทั้งคู่นะครับ เออชัดนะอ๋อแล้วก็ทั้งสองซีนอ่ะเราจะเห็นแล้วว่า ตัว สี่สิบสองจุดห้า เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง เนี่ยเฟรมจะหลวมกว่านิดนึงนะครับ ตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเฟรมจะแคบกว่านิดนึงนะอืมแปลว่ามุมรับภาพของตัว เอฟ หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะกว้างกว่าเล็กน้อย จะกว้างกว่าเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เลนส์ช่วงเดียวกันเองคนละตัวไม่จำเป็นจะต้องไม่ใช่ว่าเลนส์ทุกตัวที่แบบอ่าเช่นมุม ห้าสิบ มิลทุกตัวมาวัดกันแล้วจะต้องได้มุมรับภาพเท่ากันหมดเป๊ะๆไม่ใช่นะครับ มันจะเหลื่อมๆกันอยู่นะ เพราะนั้นนี่เป็นเรื่องปกติก็ให้รู้ไว้ว่าตัวเนี้ยถ้าคุณได้มาก็จะหลวมกว่าเล็กน้อยกว่าหลวมกว่าเล็กน้อย ซึ่งน่าจะถูกใจคนที่แบบอาจจะชินมุม แปดสิบห้า นะครับ แล้วต้องขยับมาเป็นมุม เก้าสิบ มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับ full frame เนี่ย ได้หลวมขึ้นมานิดนึงมันก็จะดูใกล้เคียงกับ แปดสิบห้า หน่อยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไป เป็นเฟรมหลวมๆหน่อย แล้วก็เป็นเฟรมแบบเต็มตัวทิ้ง space แบบนี้เลยนะครับ เป็นเฟรมนั่งแบบเนี้ย มันก็จะได้เห็นว่า bokeh นะมันทำออกมานะแตกต่างกันชัดพอสมควรนะ ผมซูมที่ bokeh ให้ดูนะครับ สองซีนเนี้ย ผมว่าชัดเจนนะ ชัดเจนว่ายังไง เอฟ หนึ่งจุดสอง ละลายกว่าดูที่เลขสามก็ได้นะครับ ดูที่เลขสาม ดูที่ความเบลอของต้นไม้เนี่ย ตัว สี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง นี่ผมยอมรับว่ามันละลายสวยงามจริงๆ มัน character คล้ายๆ ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง แหละ แต่พอมันผนวกกับเป็นเลนส์ช่วงที่ tele กว่า อ่า เป็นช่วง tele อ่อนๆ เนี่ย ดึงฉากหลังเข้ามาละลายแบบนี้ ผมว่ามันให้เอฟเฟกต์ที่สวย แต่ถามว่า สี่สิบห้า หนึ่งจุดแปด ทำได้แย่ไหมไม่เลยนะครับ ก็ทำได้ดีแต่ว่าความสุดมันก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะ แล้ว skin tone ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมก็คือตัวเนี้ยจะ channel จะอมแดงอมชมพูมากกว่าฝั่งเนี้ยที่จะอมเหลืองๆ ฝั่งนี้ contrast contrast ก็จะดูสวยงามกว่านะครับผม ดูละมุนกว่าเนาะ โอ้ผมว่าคู่นี้สำหรับตัวผมเองนะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าคู่ที่แล้วนะครับ คู่ที่แล้วยังดูสูสีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง chromatic aberration บ้างนะครับ อันนี้ผมเปิด wide open เลยนะครับ เพื่อจะได้ดูจุดตัดระหว่างส่วนมืดกับส่วนสว่างชัดเจนก็คือดูเนี่ยกิ่งไม้ที่มันย้อนแสงอยู่กับตัวเมฆอ่ะลองดูซิว่าเกิดมีขอบม่วงเกิดขึ้นบ้างไหม ผมต้องใช้คำว่าหมดจดนะครับอืมหมดจดนะแก้มาเรียบร้อยโดยซอฟต์แวร์จากในกล้องเรียบร้อยเลยนะครับ ใช้งานเนียนๆสบายๆสำหรับขอบม่วงไม่มีเลยนะครับ และเลนส์ตัวนี้คุม flare ได้ดี ผมลองทดสอบไม่ได้เอามาดูในนี้นะครับ ถ่ายพระอาทิตย์พระอาทิตย์เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะ ตัวนี้คุม flare ได้ดีมากเรื่อง optic เนี่ยผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ ช็อตนี้ดูสิ ผมไม่ต้องซูมเลยอะ่ะ ดูตั้งแต่ความละลายฉากหลังนะ ตัวเนี้ยสวยงามละลาย ละลายสวยกริบเลยนะครับผมในขณะที่ตัวนี้อ๋อแต่ตัวนี้มันปล่อยแสงมา under นิดนึง เนื่องจากผมใช้โหมด A นะ ผมต้องยอมรับว่าผมก็ถ่ายให้มันเร็วที่สุดอะตรงนี้อาจจะปล่อยค่าแสงต่างกัน อาจจะดูเรื่องความสว่างไม่ได้นะครับ แต่เรื่องของความละลายหลังเนี่ย โอ้ละลายสวยกว่าชัดเจนนะครับ แล้วสีผิวก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะอมแดงอมชมพูมากกว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นอมเหลืองๆ และ contrast ก็จะตุ่นๆกว่าเล็กน้อยนะครับผม แต่จริงๆมันทำได้ดีทั้งคู่นะทำได้ดีทั้งคู่นะครับผม อ่ะเต็มตัวแนวตั้งมั่ง หลายคนน่าจะอยากเห็นเต็มตัวแนวตั้งว่า เฮ้ย Micro Four Thirds นะเต็มตัวแนวตั้งเนี่ยมันไหวแค่ไหนนะครับผม โอ้ มันปล่อยมา under จริงๆ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ exposure ขึ้นมานิดนึงเพื่อความชัดเจนเล็กน้อยนะครับผม อ่ะประมาณนี้ปึ๊บอ่ะอ่าน่าจะดีขึ้นละ น่าจะดีขึ้นละ โอเค ผมว่าทั้งคู่ทำละลายหลังได้ดีทั้งคู่แน่นอน เอฟ หนึ่งจุดสอง ทำละลายหลังได้ดีกว่า แต่ไม่ได้มีปัญหาอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมลองดูความลังแยกขยายเวลาที่มันส่องไกลๆแบบนี้สิ อ่า ถ้ามองตรงนี้นะครับ ผมว่าใกล้เคียงกันมากๆ ใกล้เคียงกันมากๆ ทางตัว เอฟ หนึ่งจุดสอง แอบให้รายละเอียดตรงเส้นผมได้ดีกว่าเล็กน้อยจากหน้าจอของผมนะครับ แต่ทั้งคู่ทำได้ดีอย่างไม่มีปัญหานะครับ แต่ทางตัว เอฟ หนึ่งจุดสอง ก็ดูมี contrast มีดูความป๊อปตรง skin tone ดูมีความใสสว่างกว่านะครับผม อ่า ตัวนี้ดู ซี เอ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรละ ซี เอ ไม่มีปัญหานะครับผม ทีนี้ดูเรื่องของ อ่า distortion กันบ้างว่ามีหรือเปล่านะครับ เลนส์ตัวนี้ distortion ต้องบอกว่าหมดจดนะครับผมแทบไม่มีเลยจากสายตาผมตรงนี้ผมรู้สึกว่าตรงมากๆเนี่ยมันเอียงที่ผมถ่ายเอียงเองอะแต่ความทั้ง barrel distortion หรือ pincushion distortion เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีเลยนะครับ หมดจดเอี่ยมอ่อง optic ตัวนี้ โอ้โห มากริบจริงๆ มากริบจริงๆ ไม่มีฟอร์ให้ได้ติให้ได้เลยเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูในที่แสง น้อยกันบ้างดีกว่านะเรื่องแสงน้อยกันบ้างนะครับผม ทั้งคู่ทำได้ดีทั้งคู่นะครับ ทางด้านขวาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อมออกเหลืองๆอ่อนๆนะครับ ทางด้านนี้ก็ตัว channel สีเหลืองดูจะจางกว่า แล้วก็ ให้สีผิวที่อมแดงกว่าเล็กน้อยนะครับผมมี contrast ที่ดีกว่า มี contrast ที่ดีกว่านะครับ แต่ก็ทำได้ดีทั้งคู่นะ นี่ก็เป็นที่แสงน้อยทั้งคู่ ลองแบบที่มี foreground กันบ้าง จะได้เห็นการไล่ foreground ทั้งคู่ทำละลาย foreground ได้ใกล้เคียงกันไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็ฉากหลังที่ไม่ได้ทิ้งกันขนาดนี้และไม่ค่อยมีรายละเอียดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทำได้พอๆกันจะต่างกันก็เรื่องของ contrast แล้วก็เรื่องของสีสันที่ถ่ายทอดออกมาอย่างที่ได้พูดไปหลายๆ ครั้งแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับระยะโฟกัสใกล้สุดอย่างที่บอกเนี่ยมันใกล้มากๆทำให้เลนส์ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นเลนส์ถ่าย product เลยนะ มันเป็นเลนส์ถ่าย product เนี่ยอันนี้ผมหรี่มา เอฟ สี่ ก็ถ่าย product ได้สวยงามนะครับ แทบจะเรียกว่าคุณไม่ต้องมีเลนส์ macro ถ้าเกิดคุณไม่ได้ถ่ายของเล็กจริงๆนะครับผมถ่าย product ประมาณเนี้ยความสูงประมาณเลนส์ยี่สิบห้ามิลเนี่ย สบายๆนะครับลองเปิด F กว้างสุดให้ดูไอ้อันนี้ระยะโฟกัสใกล้สุดแล้วนะ ใกล้กว่านี้ไม่ได้โฟกัสแถวๆเนี่ยคำว่าดิจิตอลแถวๆนี้นะครับผมแล้วเปิด เอฟ หนึ่งจุดสอง เลยโอ้โหกระจุยกระจายดูไม่รู้เรื่องนะเออคือมันใช้งานไม่ได้หรอกรูปนี้แต่ว่าให้ดูว่าเออที่ wide open ระยะใกล้สุดเนี่ย อ่ามันก็จะได้ภาพลักษณ์ประมาณนี้เพราะนั้นโฟกัสได้ค่อนข้างใกล้มากนะเออใครที่เกิดอยากจะซื้อเลนส์ตัวเดียวอเนกประสงค์ทั้งถ่าย portrait ด้วย ถ่าย สินค้าด้วยเนี่ยผมว่าเลนส์ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับผมไม่ไม่ผิดหวังเพราะว่าเรื่องของ distortion อะไรเองเนี่ยโหมาเนี้ยบหมดจดนะครับมาเนี้ยบหมดจดจริงๆ อ่ะมาดูกลางคืนกันบ้างนะครับอันนี้เปิดที่ เอฟ จุดสอง เลย ผมใช้ handheld นะครับผมพยายามลองเปิดที่แถวๆสักครึ่งวิผมพบว่าไม่รอดนะครับกับการสั่นบน body Olympus Pen F นะครับ ก็ต้องใช้แถวๆสัก หนึ่งทับสิบห้า ซึ่ง หนึ่งทับสิบห้า ถามว่ามัน การสั่นได้หมดจดไหมสำหรับมือผมก็ไม่ขนาดนั้นมันไม่กลิบนะมันไม่กลิบดูสิความคมมันไม่ถึงกับกลิบนะครับแต่มันก็เป็นภาพที่พอดูได้ก็ให้ดูว่าพยายามที่จะลาก speed ว่า ถ้าเกิดเราพกเลนส์ตัวนี้กะว่าจะต้องไปถ่ายในที่แสงน้อยเราต้องการที่จะถ่าย landscape อ่าใช้มุมที่มันเป็น tele อ่อนๆซะหน่อยในการที่จะเจาะตรงนู้นตรงนี้อย่างแรงนี้ผมเจาะเส้นถนนให้มันให้มันดู Impact หน่อยนะครับผม ก็จะพบว่า speed เนี่ยมันก็จะไม่ได้ปล่อยได้นานมากลากไฟเป็นเส้นก็ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าตัวมันเองไม่ได้มีกันสั่นนะครับต้องพึ่งกันสั่นใน body อย่างเดียวก็ต้องไปหวังกันสั่นในเซ็นเซอร์ กล้องรุ่นใหม่ๆหน่อยแล้วกันก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้แต่ผมเต็มที่ละได้แถวๆสัก หนึ่งทับสิบห้า นะครับผมส่วนกลางคืนจริงๆถ่ายได้ดีหมดจดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอาการของตัว chroma แทบไม่มีให้เห็นไม่มีให้เห็นเลยดีกว่านะครับผมทำได้ดีมากๆนะครับตัว flare เองกับคุมได้ดีเพียงแต่ว่าโอเคที่รูรับแสงกว้างสุดมันก็จะให้ shape ตัว flare ที่ดวงไฟประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับสีสันออกมาสวยงามนะออกมาสวยงามนะครับตัวนี้ลองโฟกัสที่ระยะประมาณสักหนึ่งเมตรผมปรับ manual focus นะครับให้ดูว่าโอเคแหละถ้าคุณมีฉากหลังทิ้งไกลๆคือซีนเดียวกันนะนี่คือซีนเดียวกันเลยนะซีนนี้เลยนะ แล้วคุณมีฉากหลังเป็นเมืองไกลๆนะครับ ตัวแบบอยู่ประมาณสัก หนึ่ง เมตร คุณจะได้ bokeh ประมาณนี้นะครับผม สวยงาม สวยงาม แล้วก็ผมว่ามันไม่มี character ที่มันถึงกับละลายเละเทะเหมือนกับ Gaussian blur เหมือนที่ผมบ่นนิดหน่อยไปในตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง ว่าที่ wide open ของ ยี่สิบห้า มิลน่ะมันจะค่อนข้างละลายแล้วมัน character ดูดิจิตอลไปซะหน่อย ถ้าคุณต้องการให้มันดูไม่ไม่ไม่ melt ดูเบลอๆขนาดนั้นนะคุณอาจจะต้องหลีมาเล็กน้อย แต่ตัวเนี้ยผมว่าที่รูรับแสงกว้างสุด เอฟ หนึ่งจุดสอง ทำได้ดีกว่านะ ผมว่าดวงไฟอะไรมันยังดูเป็นกลมๆ สวยงาม แล้วก็ไม่แข็งไม่อ่อนเกินไป ผมว่ามันพอดีมากเลยอะอาการที่ขอบภาพที่เป็น shape ตาแมวก็ไม่ได้มากมายจนรบกวนภาพนะครับ โดยรวมผมว่า optic ตัวนี้ผมประทับใจมากนะ ผมประทับใจแอบรู้สึกว่าโดย character มันผมชอบมากกว่าตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง พอสมควรทีเดียวนะครับผม เอาล่ะ ก็มาถึงส่วนสรุปกันแล้วนะครับ สำหรับผมเองอะเลนส์ตัวนี้เลยนะ ผมให้คะแนนมันสูงมากสูงมากในใจผมนะครับสำหรับผมผมใช้เลนส์ portrait ของใน System Micro Four Thirds มานะที่เขาว่าดีนะ สี่สิบสองจุดห้า หนึ่งจุดสอง เคยรีวิวไปแล้วยอดเยี่ยมนะครับ เจ็ดสิบห้า หนึ่งจุดแปด ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผม ถ้าผมจะต้องแนะนำใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้ยังไม่มีเลนส์สุดยอด portrait ไว้ในครอบครองในอนุกรม Micro Four Thirds นะครับ แล้วเขาจะต้องจ่ายหนักสักตัวหนึ่งสัก สองหมื่น กว่าบาทอะผมคิดว่าผมจะแนะนำเลนส์ สี่สิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้อย่างไม่ลังเลนะครับ ผมให้มันเป็น the best เลยสำหรับการถ่าย portrait นะครับ ไม่มีการ fall ของ optic แม้แต่น้อยความคมชัดที่ wide open เรื่องของ barrel distortion chromatic aberration distortion ไม่มี fall เลยแม้แต่น้อยนะครับผมการโฟกัสที่รวดเร็ว สีสัน skin tone สีผิวที่ออกมาได้ขาวอมชมพูถูกใจผมมากๆนะครับผมการโฟกัสที่ยอดเยี่ยม การออกแบบวัสดุที่ดีมากๆกับราคาณปัจจุบันที่ถ้าคุณหาในราคาสัก สองหมื่น ต้นๆ โอ้โห ผมว่ามันคือเลนส์ portrait ที่ดีที่สุดบนอนุกรม Micro Four Thirds อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ แม้ผมจะไม่ได้เทียบกับ สี่สิบสองจุดห้า หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ให้ดูนะครับ แต่จาก feeling ที่ผมใช้ตัวนั้นมาอย่างยาวนานนะครับ ผมพบว่าถ้าจะเอาเรื่องความสุดยอด optic ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะ ในความรู้สึกผมดีกว่า ตัว สี่สิบสองจุดห้า เนี่ย ที่ wide open เนี่ย ความคมชัดน่ะ จากที่ผมเคยใช้นะ ผมว่าตัวนี้คมกว่า อืม ตัว Olympus นี่คมกว่า ถ้าจะเอาความ perfect ของ bokeh ฉากหลัง ผมว่าตัวนี้ก็ perfect กว่านะครับผม เพียงแต่ตัว สี่สิบสองจุดห้า เนี่ย มันจะได้เรื่องความละมุน จะได้เรื่องของ contrast ที่อ่อนกว่านี้ ซึ่งค่อนข้างจะถูกจริตผมมากกว่า แต่ถ้าจะคุยกันเรื่อง optic จริงๆ ผมผมว่าตัวนี้มันมันสุดกว่านะ เรียกว่าขี่ๆกันแล้วกัน เอาว่ามันคือ king ทั้งคู่ แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวในระยะแถวแถว แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ มิลน่ะ มันไม่มีตัวกลางๆ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นแล้วว่า มันไม่ได้มี สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ มันไม่ได้มี 42.5 f หนึ่งจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเกรดตรงนี้ผมมองว่าคุณให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนจากตัว f หนึ่งจุดแปด พอสมควรในหลายสถานการณ์เนี่ย bokeh มันค่อนข้างที่จะชัด มันจะไม่เหมือนตัว ยี่สิบห้า ที่พูดไปคลิปที่แล้วว่ามันจะมีตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่ ขี่อยู่ <laughs> ตรงนั้นมันก็เลยดูเป็นสถานการณ์ที่อีหลักอีเหลือพูดยากนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวนี้ สี่สิบห้ามิลลิเมตร f หนึ่งจุดสอง สำหรับใครที่ใช้อนุกรม Micro Four Thirds และต้องการเลนส์ portrait สุดยอดที่ดีสักตัวหนึ่งนะครับ ผมแนะนำอย่างไม่มี ไม่มีข้อสงสัยเลยว่า ตัวนี้สำหรับผมน่าจะเป็นเลนส์ไม่กี่ตัวที่เคยพูดมาที่ผมให้สกอร์ สิบ เต็ม สิบ โดยที่ไม่มีฟอร์แม้แต่ข้อเดียวนะครับ คือถ้าจะหาข้อติจริงๆก็คือเรื่องของวงแหวน manual focus ที่ ถ้ามันเผลอไปโดนอ่ะมันจะกลายเป็น manual focus โดยที่เราไม่ตั้งใจ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่ข้อเสียสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะนั้นเลนส์ตัวนี้นะครับ มันคือนิยามของว่า perfect portrait บน Micro Four Thirds โดยแท้จริงนะครับผม เอาละวันนี้ไปแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้า ขอให้ทุกท่านเสียเงินอย่างมีความสุขเช่นเคย วันนี้สวัสดีครับ